ติดฟิล์มใสกันรอยกับแบรนด์ Armor ดีจริงไหม และอายุการใช้งานยาวนานจริงหรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบนะครับ นะครับ สวัสดีครับ ผมเบนซ์นะครับ ร้าน 33 Clean Garage นะครับ วันนี้ผมจะมาตอบคำถามนะครับสำหรับเพื่อนๆ แล้วก็น้องๆทีมงานของผมนะครับ ที่มีคำถามที่อยากจะสอบถามผมนะครับ นะครับ เริ่มกันเลย
ผมสงสัยว่ารถเบนซ์คันนี้ครับพี่ ติดฟิล์มเกรด Luxury Series ที่เป็นเนื้อ TPU มันจะอยู่ได้นานจริงเหรอครับ
สำหรับฟิล์มใสกันรอยแพ็กเกจที่เป็น Luxury Series นะครับที่เป็นเกรดเนื้อ TPU เนี่ยนะครับอายุการใช้งานเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 7 ปีเลยนะครับแต่ว่า เราจะมีการรับประกันอยู่ที่ 5 ปีนะครับเพราะว่ามันสามารถใช้งานจริงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5-7 ปีนะครับทำไมต้องมีคำว่า 5 ปีด้วย เพราะว่าสำหรับรถที่มีการใช้งานหนักๆนะครับจอดตากแดดเป็นประจำนะครับไม่ค่อยได้ดูแลรักษาไม่ค่อยมีเวลากลับมาให้เราดูแลและบำรุงรักษาให้ก็มีโอกาสครับที่จะมีโอกาสเสื่อมก่อนวัยอันควรหรือกันนะครับเพราะว่ารถที่จอดตากแดด แดดก็เพลียผิวฟิล์มนะครับฟิล์มเนี่ยมันทำมาจากเม็ดพลาสติกมันก็มีโอกาสเสื่อมสภาพได้ตามลักษณะของการใช้งานด้วยนะครับและสิ่งที่ตามมามากกว่านั้นก็คือเรื่องของมลภาวะที่จะเข้ามาเกาะแล้วก็ทำให้เกิดปฏิกิริยา กรดด่างทำให้ฟิล์มเนี่ยมีโอกาสเกิดคราบมลภาวะต่างๆได้ด้วยแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยอยู่ที่การใช้งานของลูกค้านะครับแล้วก็การดูแลรักษาเป็นหลักด้วยนะครับ
นั้นคำถามต่อไปครับพี่เบนซ์ผมเคยได้ยินพี่เบนซ์พูดว่าเวลาเราติดฟิล์มของเรานะครับติดเหมือนไม่ติดมันคือยังไงครับพี่
ครับผม นะครับคำว่าติดเหมือนไม่ติดเนี่ยคือผมต้องบอกก่อนว่าการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยสะเก็ดหินเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมีอยู่2รูปแบบครับก็คือจะมีการติดตั้งแบบ freehand นะครับกับการติดตั้งด้วยระบบซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์2แบบนี้นะครับการติดตั้งก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันซึ่งการติดตั้งแบบ freehand นะครับก็จะมีลักษณะการวางแผ่นฟิล์มเข้าไปแล้วก็มีการตัดแต่งด้วยคัตเตอร์นะครับแต่การตัดด้วยระบบซอฟต์แวร์เนี่ยก็คือเรามี pattern เรามีแบบอยู่แล้วแล้วก็ตัดออกมาจากคอมพิวเตอร์นะครับแล้วตัดเสร็จก็วางติดได้เลยแต่ว่าทีนี้รูปแบบการติดตั้งของเราเนี่ยเราสามารถติดได้ทั้ง2แบบเลยครับซึ่งในปัจจุบันนะครับทางร้านของเราจะเลือกใช้ระบบผสมผสานเลยนะครับก็คือสามารถติดตั้งทั้ง freehand และซอฟต์แวร์ควบคู่กันไปเราจะเลือกการติดตั้งทั้ง2ระบบนี้ตามความเหมาะสมของรถรุ่นนั้นๆด้วยนะครับเพื่อให้ดูสวยดูเรียบเนียนไร้ขอบไร้รอยต่อนะครับให้ดูเหมือนกับไม่ได้ติดตั้งเลยแล้วก็ลดภาระในการใช้งานในระยะยาวๆไม่ให้ขอบมันดำไม่ให้มันเด้งอ้าด้วยนะครับแล้วก็จะดูเงางามและเหมือนไม่ได้ติดเลยครับ
โอเคครับเคลียร์ครับคำถามนี้คำถามต่อไปนะครับพี่เบนซ์
ครับผม
คือผมก็เคยติดฟิล์มกันรอยกับที่อื่นนะครับพอผมมาดูงานของพี่เบนซ์ผมรู้สึกว่ามันเงางามกว่าที่อื่นนะพี่
นะครับคำถามนี้ก็เป็นคำถามที่ดีเลยนะครับเพราะว่า การติดตั้งฟิล์มใสกันรอยเนี่ยส่วนใหญ่เรามักจะคิดว่าความเงาเนี่ยมักจะเกิดขึ้นจากตัวเนื้อฟิล์มที่เราเอาไปติดตั้งบนตัวรถนะครับถ้ามีเนื้อฟิล์มที่ดีนะครับมีความใส มีความมันวาวมันก็จะทำให้ดูเงางามนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่เพราะสาเหตุนั้นแค่เพียงอย่างเดียวสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยมันอยู่ที่การเตรียมพื้นผิวก่อนที่เราจะทำการเคลือบเซรามิกหรือว่าจะทำการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยลงไปด้วยนะครับอันนั้นคือสาเหตุหลักเลย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยจะมีการเตรียมพื้นผิวนะครับแบบทั่วไปก็คือการเน้นเรื่องของการขัดลบรอยครับแล้วก็ขัดชักเงาให้มันดูมันวาวดูเงางามยิ่งขึ้นแต่เพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับว่ารถทุกคันเลยนะครับในปัจจุบันไม่ว่ารถคุณจะเป็นรถยุโรปเป็นรถญี่ปุ่นหรือจะเป็นรถแบรนด์ไหนก็แล้วแต่ จะมีลักษณะของสีรถเนี่ยมีผิวคล้ายๆกับเปลือกส้มครับเปลือกส้มก็คือว่าผิวเนี่ยจะมีความขรุขระเป็นคลื่นๆหยักๆหยักๆมันจะดูเบลอเป็นบางยี่ห้อก็หยักเยอะเป็นบางยี่ห้อก็หยักน้อยแต่มันมีแน่นอนนะครับมันจะส่งผลทำให้สีเนี่ยดูไม่ค่อยเงางามพอเมื่อถ้าเราพูดถึงเรื่องการติดฟิล์มเนี่ย เวลาถ้าผิวตัวนี้มันยังอยู่ฟิล์มเนี่ยมันมีความหนาต่อให้ฟิล์มตัวไหนที่บอกว่าเนื้อเนียนแล้วยังไงก็ยังมีความหยักเบลออยู่นิดนึงนะครับเวลาติดตั้งลงไปโดยที่ผิวสีเดิมของรถเราเนี่ยยังมีความหยักเบลออยู่เนี่ยมันจะทำให้มันมีหยัก2ชั้นนะครับเหมือนทับกัน2ชั้นมันก็เลยทำให้ดูไม่ค่อยเงางามหรือที่เขาชอบถามกันว่าติดฟิล์มไปแล้วจะเงาเหมือนเดิมไหมสีจะเพี้ยนไหม นะครับซึ่งเทคนิคของทางร้านเราเนี่ยเรามีการขัดเตรียมพื้นผิวแบบที่เรียกว่า Mirror Finish นะครับหรือที่เรียกการปรับผิวเปลือกส้มนั่นแหละก็คือเราจะมีการขัดด้วยแผ่นเฉพาะด้วยเทคนิคเฉพาะแล้วก็เป็นลักษณะของการขัดด้วยความร้อนครับเราจะเป็นการกดมันลงไปให้ผิวมันเสมอกันแต่เราไม่ได้เป็นการปาดออกนะครับเพราะว่าถ้าปาดออกมันก็จะไม่ต่างอะไรจากการขัดลบรอยแบบทั่วไปซึ่งเทคนิคของเราจะเป็นเทคนิคขั้นสูงครับจะทำให้มีความเงางามขั้นสูงสุดด้วยครับ
เมื่อกี้พี่เบนซ์พูดถึงเรื่องการขัดสีใช่ไหมพี่แล้วขัดแบบ mirror finish เนี่ยสีมันจะไม่บางลงจริงๆใช่ไหมครับ
เราต้องบอกอย่างนี้ครับ สำหรับการขัดสีเนี่ยยังไงมันต้องมีการทำให้ชั้นแลกเกอร์เนี่ยหรือ clear coat เนี่ยมันบางหรือโดนเอาออกไปบ้างอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติถ้าบอกว่าไม่บางเลยก็คงจะเป็นไปไม่ได้มันอาจจะดูเวอร์จนเกินไปแต่ด้วยที่เราเคยพิสูจน์มาเนี่ยการขัดแบบลบรอยทั่วไปเนี่ยหรือที่เรียกว่าการใช้แบบขนแกะหรือฟองน้ำหยาบๆที่เราเห็นกันนะครับซึ่งการขัดลักษณะนั้นเนี่ยคือการขัดแบบปาดเอาหน้าแลกเกอร์หรือ clear coat ออกไปเพื่อให้เอาริ้วรอยเนี่ยมันออกแล้วก็ค่อยชักเงาอีกทีนึงแต่ว่าการขัดแบบ Mirror Finish ของเราเนี่ยจะใช้แผ่นเฉพาะนะครับ หน้าสัมผัสของตัวแผ่นเนี่ยจะไปโดนบนส่วนของแลกเกอร์ส่วนเกินหรือที่เรียกว่าเป็นชั้นนูนๆขึ้นมานะครับแล้วเราก็จะทำการขัดนะครับซึ่งตรงจุดบริเวณนั้นเนี่ยอาจจะทำให้ตัวชั้นแลกเกอร์หรือ clear coat เนี่ยสามารถหลุดออกไปได้บ้างแต่เพียงเล็กน้อยแล้วพอเมื่อมันได้อุณหภูมิที่เหมาะสมเราก็จะทำการกดมันลงไปนะครับเพื่อให้ผิวของตัวสีรถเนี่ยมีความเรียบเนียนดุจกระจกเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้แผ่นขัดที่เขาขัดแบบลบรอยทั่วๆไปมาขัดเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันทำให้ชั้นแลกเกอร์หรือ clear coat เนี่ยตื้นลงได้ ดูใสขึ้นได้ แต่ไม่มีทางทำให้มันเรียบกริบเหมือนกระจกได้ เทคนิคของเราเนี่ยคือผมการันตีครับว่าถึงบางลงแต่เพียงเล็กน้อยครับ แล้วไม่ได้ส่งผลกับการใช้งานในระยะยาว หรือที่ทุกท่านจะเป็นกังวลว่าถ้าสีบางลงจะเกิดมลภาวะง่ายไหม หรือว่าถ้าสีบางลงเวลาเจอแดดจะทำให้ สีมันมีปัญหาในอนาคตไหมคือผมต้องบอกว่ามันไม่มีอย่างแน่นอน เพราะว่ามันออกไปเพียงนิดเดียวเองนะครับ แต่สิ่งที่พี่จะได้มามันคุ้มค่าอย่างแน่นอน เพราะว่ามันจะทำให้รถของคุณเนี่ยเงาในระยะยาวและเงาสูงสุดอย่างแน่นอนครับ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับพี่เบนซ์เคลียร์กับสำหรับคำถามที่ผ่านมา ฟ้าร้องนิดนึง คำถามต่อไปพี่เบนซ์ผมว่าสงสัยเป็นการส่วนตัวว่าทำไมเราต้องไปติดฟิล์มภายในของมันอีกในเมื่อแบบภายในเราไม่น่าจะใช้อะไรเยอะแยะป่ะครับ
ครับผมซึ่งรถในปัจจุบันนะครับคือผมต้องบอกอย่างนี้ ถ้าเพื่อนๆหลายๆท่านที่มีการออกรถใหม่ๆในช่วงปัจจุบันนี้ด้วยนะครับรถในปัจจุบันเนี่ยเขาจะมีการทำลักษณะของภายในเนี่ยเป็นตัวชิ้นที่เป็นลักษณะของวัสดุ piano black piano black ก็คือชิ้นที่มันเป็นพลาสติกสีดำเงาๆนะครับหรือว่าเป็นบางยี่ห้อก็จะทำเป็นลายไม้เงาๆหรือว่าเป็นตัว Kevlar เงาๆมา สิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกชิ้น piano black เนี่ยมันจะมีโอกาสเป็นริ้วรอยได้ค่อนข้างง่ายมาก แค่เพียงคุณเอานิ้วไปถู คุณเอาผ้าไปเช็ดเบาๆ ถึงคุณไม่ได้เช็ดแรงนะครับ มันก็เป็นรอยละ แล้วสิ่งที่ตามมาก็คือว่าริ้วรอยเนี่ยคือมันกวนใจเรามาก แล้วเราจะเอาออกได้ยากด้วย เพราะว่าถ้าเราพยายามที่จะไปขัดมันออก ถ้าริ้วรอยบางๆอาจจะออกได้ แต่ถ้าลึกหน่อยเนี่ยอาจจะไม่ออก แล้วถ้าเรายิ่งพยายามไปขัดเนี่ยมันจะไม่ได้เหมือนสีรถนะครับ ซึ่งเวลาเราขัดรถรอยเนี่ยคือเรามีการปาดตัวชั้นหน้าแลกเกอร์หรือ clear coat ออกไปเพื่อให้ริ้วรอยมันหาย แต่อันนี้คือมันแตกต่างกันตรงที่ว่ามันไม่ได้มีชั้นแบบนั้นที่จะให้เราปาดออกได้ ทางที่ดีนะครับ ติดฟิล์มใสกันรอยไว้เลยครับ ตอบโจทย์แน่นอนถึงคุณจะไม่ได้มาติดกับเรารอบคัน คุณสามารถมาเลือกติดเฉพาะจุดหรือเฉพาะภายในได้เลยนะครับพอรถสมัยใหม่เป็นอย่างนี้ทุกคัน ติดไว้ป้องกันได้หายห่วงอย่างแน่นอนครับ นะครับสำหรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เห็นว่าเอ้ยผมมีความแตกต่างเยอะขนาดนี้มีเทคนิคมากมายขนาดนี้เนี่ยการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยสะเก็ดหินรอบคันกับเราเนี่ยคงจะมี rate ราคาที่ค่อนข้างสูงมากแน่เลยนะครับแต่ผมต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้นะครับว่า rate ราคาในปัจจุบันเนี่ยมันมีตั้งแต่ 30,000 กว่าบาท ยันแสนถึง200,000 บาทเลยนะครับ หลักๆเนี่ยราคาเนี่ยมันอยู่ที่เทคนิค มันอยู่ที่แบรนด์ มันอยู่ที่คุณสมบัติด้วยนะครับ มันมีหลายๆอย่างที่เป็น process รวมที่จะเป็นการกำหนดราคาขึ้นมา แต่สำหรับในส่วนของ rate ราคาของทางร้านเราเนี่ยเราอยู่ในระดับกลางๆด้วยกันนะครับ ซึ่งลูกค้า สามารถจะ เข้าใช้บริการกับเราได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นรถระดับไหนก็ตามนะครับ เพราะเราอยากให้ทุกท่านได้งานสิ่งที่ดีและมีความแตกต่าง แต่ผมขออุบไว้ก่อนเลยกัน ถ้าสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากรู้นะครับว่า rate ราคาของผมเท่าไหร่ทำขนาดเนี้ยแตกต่างขนาดเนี้ย โทรเข้ามาหาผมสิครับ ผมมีโปรโมชั่นเด็ดๆ ให้ทุกท่านอย่างแน่นอน พร้อมกับงานแบบนี้แบบจัดเต็มอย่างแน่นอนนะครับ ยังไงอย่าลืมทักเข้ามาหาผมนะครับ เดี๋ยวผมฝากเบอร์โทรและช่องทางต่างๆ ไว้ที่หน้าจอนี้เลยนะครับ ยังไงนะครับ วันนี้ถ้าชอบนะครับ ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ สั่นกระดิ่งดิ้งดิ้ง Subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม